สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาพิจิก ราศีพิจิกทุกท่านค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปพิเศษดาวพุธย้าย ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ส่งผลอย่างไรกับชาวพิจิกบ้างนะคะ ส้มทำนายด้วยหลักโหราศาสตร์ไทย แล้วก็มีไพ่ยิปซีด้วยค่ะ แล้วก็มีในเรื่องแหล่งพลังงานโชคลาภที่ดาวพุธส่งผลด้วยค่ะ การทำนายยังถือว่าเป็นการทำนายรวมอยู่นะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดเอาแต่สิ่งดีๆไป อะไรที่ดวงบอกไพ่บอกให้ป้องกันระวังเอาไปใช้ได้เลยไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจ เรื่องใหญ่ๆในเรื่องธุรกิจการเงินจำนวนมาก เรื่องสำคัญมากๆเด็ดขาด ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น เพราะพื้นดวงแต่ละคนไม่เหมือนกัน ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างนะคะ ส้มฝากกด subscribe ช่องนี้กดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกๆคลิปที่ออกมาค่ะ สำหรับ ชาวพิจิกนะคะ ในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มิถุนาไปจนถึงวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะคะ ดาวพุธย้ายมาที่ราศีมิถุนได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี นะคะ เป็นตำแหน่งที่ดีมาก อยู่ในเรือนชะตาที่เรียกว่าเรือนมรณะของชาวพิจิก ไม่ต้องกังวลไปค่ะ นะคะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยมีอาทิตย์จรมาร่วมด้วยเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารการเจรจาในเรื่องของการทำงานเนี่ย จะมีคนร่วมด้วยช่วยเหลือ โดดเด่นในเรื่องของการคบหาสมาคมผู้คน นะคะ จะช่วยในเรื่องของการทำให้เราได้งานได้เงินเพิ่มนะคะ บางคนนะคะ ด้วยความที่อยู่ในเรือนมรณะ บางคนมีเกณฑ์ที่จะได้รับในเรื่องของเงินประกัน เงินเบี้ยต่างๆ ที่เราอาจจะลืมไปละ อาจจะสะสมไว้ เออ เงินมรดกเงินประกันเบี้ยอะไรต่างๆแบบเนี้ย นะคะ ที่เราเคยสะสมแล้วเราอาจจะลืมไปหรือไม่ได้ลืมก็ได้นะ มีเกณฑ์ ที่จะได้รับ เป็นก้อนเลยในช่วงนี้เลยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไปรับหรืออะไรประมาณนี้ด้วย นะคะ ประมาณนี้โดดเด่นค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเดินทางการสื่อสารนะคะ ที่จะทำให้เราได้เงินได้ทองเข้ามา สิ่งที่จะต้องระวังก็มีนะคะ อาจจะยังต้องระวังในเรื่องของ การเงินที่ได้มาแต่ก็มีส่วนที่จะเสียไปเร็ว นะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ถ้าใครได้เงินได้เงินมาในช่วงนี้ประมาณครึ่งเดือนเองเนาะที่ดาวพุธย้ายมาอยู่ตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นพอได้เงินมาเนี่ยก็ต้อง รู้จักเก็บอะ เพราะไม่อย่างนั้นมันจะเสียไปเร็วมากด้วยความที่เดี๋ยวเขาก็จะไปอยู่ในราศีอื่นละก็จะมีการเปลี่ยนอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาได้เงินมาก็ เก็บเงินไว้ให้ดีค่ะนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของ สุขภาพ นะคะ ระวังสุขภาพที่เกี่ยวกับระบบน้ำในร่างกาย ถุงน้ำดี น้ำต่างๆนะคะ เบาหวานอะไรอย่างนี้นะคะ โรคที่เกี่ยวกับน้ำหนักตัวไขมันนะคะ มดลูกหรืออะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะต้องยังต้องระมัดระวัง โดยเฉพาะร่างกาย นะ สุขภาพที่เกี่ยวกับระบบน้ำประมาณนี้เลยนะคะ มาดูกันที่ไพ่นะ ใบแรกได้ไพ่สิบเหรียญเลยนะคะ เพราะฉะนั้นส้มเชื่อแน่นอนว่าคนที่มาดูส้มอ่ะ น่าจะต้องได้เงินมาจากทางใดทางหนึ่ง โดยเฉพาะเงินประกันเงินมรดก บางคนได้เป็นมรดกนะ บางคนได้เป็นที่ดิน ได้เป็นทรัพย์สินเงินทอง บางคนได้เป็นเบี้ยมรดกเบี้ยประกันอะไรต่างๆ ซึ่งส้มคิดว่าหลายคนน่าจะได้เงินเป็นจำนวนมากเลย สิบเหรียญเลยนะคะ คือไพ่แบบสุดเลยนะเงินน่ะ การติดต่อสื่อสารประสานงานในการพูดคุยต่างๆ ในการได้เงินมาเนี่ยดีนะ ต้องบอกว่าดีมีความคล่องตัวนะคะ แต่ว่าก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการที่จะได้เงินมาจริงๆนั้นเนี่ยนะคะ คือตัวคุณเองอ่ะบางคนมีภาระค่อนข้างเยอะด้วย มีภาระใช้จ่าย เตรียมให้คุณใช้จ่ายเยอะ เวลาได้เงินมาก็ต้องระมัดระวังภาระรอบตัว นะคะ อันนี้คือไพ่แปดดาบ ภาระรอบตัวแล้วเงินเนี่ยที่จะได้มา มันอาจจะช้ากว่าที่คิด นะคะ หนึ่ง ไม้เท้าหัวกลับ มันอาจจะช้ากว่าที่คิดนิดนึง อืม ประมาณนี้ เพราะฉะนั้น เวลาดีลแล้วได้งานแล้วหรืออะไรประมาณนี้นะคะ คือมันจะมีเงินที่ได้มาแต่ช้ากว่าที่เราคิดนิดนึง แล้วมีเกณฑ์ที่ มัน มันมีเรื่องให้เราใช้จ่ายเลยอะ เออ มันมีเรื่องให้เราใช้จ่ายเลยเนี่ย ไพ่ Wheel of Fortune หัวกลับ มันมีเรื่องให้ใช้จ่ายเลย บางทีไปซื้อบ้านซื้อรถซื้อของมีมูลค่าราคาแพงนะคะ อันนี้ก็คือต้องค่อยๆดูให้ดีนะ ก่อนจะจ่ายออกไปเนาะ ประมาณนี้เลย เพราะว่ากว่าจะได้รับเงินจริงๆ บางคนก็อาจจะช้ากว่าที่คิดด้วย นะคะ ในเรื่องของ ไอเดียความคิดต่างๆ ในการทำงาน นะคะ ในบางคนอาจจะมีช้าบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ถือว่า เอ่อ เรียนรู้ได้เป็นอย่างดีนะคะ อยากจะรู้อะไรเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความรู้ความคิดไอเดียถือว่าโดดเด่นแล้วก็ดีมากๆ สิ่งที่ต้องระมัดระวังอย่างที่บอกไประมัดระวังเจ็ดถ้วยก็คือความโลภ การลงทุนอะไรต่างๆ ยังต้องระมัดระวังการโดนโกงเงินนะคะ ในเรื่องของการทำเอกสารสัญญาอะไรต่างๆ ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ ประมาณนี้เลย มาดูกันที่ โชคลาภนะคะ แหล่งพลังงานโชคลาภที่ดาวพุธส่งผลกับชาวพิจิก หนึ่งดาบ หนึ่งดาบ ทะเบียนรถหรือชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล ลักษณะอาจจะเป็นคนผอมๆ เพรียวลม ร่างเล็กนะคะ ที่จะนำโชคลาภมาให้ Ace of Pentacles นะคะ หนึ่งเหรียญเนี่ย ไพ่โชคลาภเลยนะ นะคะ มาจากชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน คนผิวขาวร่างเล็กอีกแล้ว นะที่จะนำโชคลาภมาให้ เป็นผู้อุปถัมภ์ชาวพิจิกได้เป็นอย่างดีนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับชาวพิจิกนะ ขอให้ชาวพิจิกทุกท่านนะคะ มีความสำเร็จก้าวหน้าในการทำงาน มีความร่ำรวยนะคะ มีโชคลาภอย่างที่ไพ่ขึ้นเลยนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ